ทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาเลาะเก็บแตงจ้ะพี่น้องว่าบักแตงเฮาสิสุกหรือบ่เนาะจ้ะเฮาก็สิมาเลาะเบิ่งมื้อนี้ว่าบักแตงเฮาสิสุกบ่หลังจากที่เฮามาเลาะมื้อวานมื้อก่อนเนาะจ้ะพี่น้องบักแตงเฮานะเริ่มเหลืองแน่แหละเฮาก็เลยสิพาทุกคนมาเลาะเก็บเบิ่งว่ามันสิได้หลายบ่แล้วมันสิสุกบ่เนาะจ้ะพี่น้องไปไปลุ้นนำกันจ้าว่าบักแตงเฮาสิสุกบ่จ้ามื้อนี้ไปกันเลย นี่จ้าหน่วยแรกของเราจ้านี่เพิ่นโลนขวนแล้วเพิ่นจะเป็นแนวนี้จ้ะพี่น้องนี่เพิ่นโลนขวนแล้วนั่นเพิ่นก็สิรุดแนวนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่เพิ่นเริ่มโลนขวนแล้วป๊าดหอมหุยๆเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยมื้อนี้ข่อยบ่ได้เอาถุงมือมาพี่น้องอุ๊ยอุ๊ยหอมแฮงพี่น้องนี่หน่วยแรกแหกหมานจ้าไปกันต่อไปหาเบิ่งอีกสิมีหน่วยสุกบ่เนาะหน่วยนี้ล่ะหน่วยนี้ล่ะสุกไหมเอาโลนขวนแล้วทุกคน แตงเขาโลนขวนแล้ว นี่ ทุกคนเพิ่นโลนขวนแล้วเพิ่นจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิอันนี้ออกพุ่นนั่นเด้พี่น้องเพิ่นก็หลุดออกแล้วแบบนี้อืมสวยงามครับพี่น้อง พี่น้องดากเพิ่นบวมเลยนี่เฮาก็สิได้เอาเนาะจ้ะพี่น้องเอาเด้ซูนซื่อๆมันหลอดปอดออกโลดเออ อืมพี่น้องเฮาจะสองหน่วยแล้วเปิดงามแฮงพี่น้องแตงเฮางามงามงามสายสายเก็บเลยป๊าดพี่น้องเนี่ยสุกแล้วแม่นบ่อุ้ยแตกด้วยป๊าดเบิ่งนี่แม่นพี่น้องเนื้อเพิ่นจะให้เบิ่งเนื้อเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องนี่เนื้อเพิ่นเป็นตาแซ่บคักนี่เพิ่นแตกแล้วเพิ่นสุกแฮงเนาะโอ้งามงามงามสุดยอดเลยเบิ่งเนี่ยพี่น้องมีแต่ลูกใหญ่ๆนี่มีแต่ลูกใหญ่ๆจ้าหน่วยนั่นเด้สุกบ่น้ำเพิ่นน่ะ
อืมอืมนี่เดี๋ยวมันยังอยู่นี่มันความอยู่กำลังความอยู่ลนแต่ว่าก็บ่ทัน
เด้มันตีแล้วน่ะ
แต่ว่าก็บ่ทันรุ่น
นี่เด้ นี่เด้มันรุดแล้ว เด้
เมื่อนี่มื้ออื่นนี่มันเขียน
นี่กองกันไว้บัดที่นี่
นั่นหน่วยหนึ่ง
เดี๋ยว
ถือใจเองอยู่รถบ่ได้ถือมามั้ง
โอ้ยจะไปสิถือมาเนาะนั่นตัวมันสุกแล้วเอาป้องไว้เป็นแฟนนะทุกคนเบิ่งไงโอ้สุดยอดมากค่ะโอ้สวยมากเลย
ย่างเบิ่งเสียงน้อยจังเด้อ
อืมงามเนาะนี่เอาไปไว้ให้นี่โอ้ยเพิ่นเหี่ยงกันงามให้เอานี่สองหน่วย อืมนั่นก็เริ่มสุกแล้วงามแฮงงามแฮงมันว่าเบิ่งหน่วยในนี้ก็เป็นตาหักแต่บางนี้ <laughs> มันอยู่น้ำกันเนาะนี่ได้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องแตงสุกของเราเป็นได
สิเน่าแล้วเด้
บ่
มันถือแมงจ่อ
แม่งจอบ่ไปเดินไปที่นี่เพราะว่าแตงห้ามบ่ทันสุกเนาะพี่น้องเนาะอุ้ย
สามสี่มื้อห้ามื้อ
อืม
หลาย
ยังไม่สุกค่ะยังไม่สุกจ้าเบิ่งแน่พี่น้องโคโลเคเลอยู่เพิ่นบ่ทันสุกเนาะนี่พี่น้องนี่ลักษณะของเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งเบิ่งไกลๆจ้ะนี่นี่นี่พี่น้องเพิ่นก็สิอันโลนขวนนี่จ้ะเพิ่นก็บี้ออกแนวนี้เนาะจ้ะนี่แตงของเฮาโอ้ยกล่องข่อยคือบ่โฟกัสล่ะพี่น้องนี่โรนขวนจ้านี่ก็โลนเหมือนกันนะคะนี่พี่น้องสองหน่วยสวยๆเลยหน่วยใหญ่ๆสีเพิ่นบ่ปานใดเนาะสีเพิ่นบ่ขึ้นคันดากเบมเฮาก็เอาเลยพี่น้องนี่หมู่เพิ่น
หล่นละ หล่นละ
สวยมากค่ะนี่หาเบิ่งอีกสิมีบ่น้องอยู่นี่อยู่ในจุ่มนี้มีสุกอยู่หน่วยหนึ่งนี่ก็คือหน่วยนี้เนาะจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่เด้ควรเพิ่นรุดแล้วนี่เด้โอ้ยนะโอ้ยเนาะก็โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะโอ้ยพี่น้องเอานี่สวยงามจ้าไปต่อสิคะเอาไปไว้กองมันกองมันอยู่ตรงนี้นี่สวยมากค่ะแตงโมสวยสวยจ้าทุกคนหลังจากที่เฮาเก็บแตงไทยเสร็จเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็สิพาทุกคนมาเก็บแตงโมกันต่อเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าไปกันเลยค่ะฮะเก็บมาเลยอยู่ทางผุ่นก็มีเด้อกองหนึ่งกองใหญ่
ถ้าหมูหัวจากหัวขวมแล้วดูกัน
แตงโมของเราอาจจะยังไม่สุกเยอะเด้อเพราะว่าเพิ่นยังขวดใหญ่อยู่
ขวมมันก็เบิ่งลูกรักมันตาตีก็กับใสใส เดี๋ยวเดียวไม่ตายตาย
บ่ตายมันยังบ่ตายมันยังบ่ทันสุกอยู่แตงโมลูกโตๆหวานๆรับประทานถูกอกถูกใจ ปลาสุกพี่น้องโอ้ยบ่ได้กินดอกปลาสุก ว้า พี่น้อง บักหมูสามหน่วยเฮียงกันลองสั่ง งามแท้ๆเลยเด้องามแท้ๆเลย สุดยอดมากค่ะ
สวัสดีทักทายกันไปด้วยจ้ะพี่น้องนะ
นี่ไง
ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจ
มือมันตายแล้วเอาเลยเนาะ มือตายแล้วหน่วยหนึ่งนี่ทุกคนมือเฮากับสิเบิงลักษณะของเพิ่นกับมือเพิ่นตายแนวนี่นี่นี่คือมือของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง
บ่งกินนี่
นี่
ไปเพิ่นกินนี่พวกกินเลย
นี่ นี่ก็มือของเพิ่นนี่พี่น้อง ค่ะเป็นขวนหน่อยๆจังซี่เพิ่นก็จะสุกแล้วนี่แบบนี้คือกันพี่น้องนี่ ถ้าก็พาทุกคนเก็บแตงโมจ้า
ส่วนมากก็บ่ได้สุก
นี่ ยังมาสุกหลายดอกนี่สวยงามมากค่ะ
หยวน
ยอนนี่ สวยงามมากเลยค่ะ สวยสวย จ้าสำหรับผลงานของเฮาเก็บแตงไทยมือแรกของสวนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิประมาณนี้ก็ได้เต็ม ดากรถเก๋งพอดีมีแตงโมนำแตงโมก็สุกบ่ทันหลายเนาะจ้ะพี่น้อง แตงโมก็ลูกสวยๆจ้าพู้นงามแฮงงามแฮงพี่น้องงามอีหลีร้อนจ้า สวยมากจากจากคลิป เก็บแตงไทยมื้อนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้พ้อกัน คลิปใหม่เด้อจ้า บ๊ายบาย